สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีมังกร เดือนมิถุนายนนะคะ สองห้าหกสาม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ความรักของชาวราศีมังกร นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไร ตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงหรือไม่ตรง อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือดูเป็นแนวทาง ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปด้วยกันนะจ๊ะ ชุดนี้นะคะแม่ การอ่านไพ่ของแม่หมอจะแบ่งออกเป็นสามช่วง สามชุด ชุดแรกนะคะ คน ความรักของชาว ราศีมังกรไม่ระบุสถานะใดๆนะคะ แม่หมอก็จะอ่านตามหน้าไพ่เลย ส่วนชุดที่สอง คนโสด ความรักของคุณเป็นอย่างไร นะคะ แนวโน้มเป็นอย่างไร ได้พบ รักหรือ เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ชุดที่สาม คนกำลังคบหาคุยกันอยู่ เรามาดูหน้าไพ่กันเลยนะคะ ชาวราศีมังกร อัศวินถ้วย ราชาไม้เท้า เดอะทาวเวอร์ ห้าไม้เท้า เดอะฮูนิต ชาวราศีมังกรนะคะ อืม แม่หมออาจจะเปิดช้าหน่อย ไม่เป็นไรเนาะ ค่อยๆดู ค่อยๆไปด้วยกันนะคะ อัศวินถ้วย ราชาไม้เท้า เรื่องของความรักของคุณในเดือนมิถุนายนชาวราศีมังกรนะคะ อยู่ในช่วงของความใจเย็นนะคะ อยู่ในช่วงของการคิดอยู่เหมือนกัน ไม่ค่อยเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังไตร่ตรองความรู้สึกของตัวเองอยู่ว่าการที่เราเนี่ยนะคะ เรา เราจะเป็นอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ในบางท่านบางคู่อาจเจอเหตุการณ์ที่คลุมเครือความรัก อืม พร้อมที่จะพังได้ทุกเมื่อ เมื่อความไม่ชัดเจนหรือทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่ไว้วางใจกันนะคะ หรือเอาแต่ใจ แต่ชาวราศีมังกร เขาฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาอาจจะเงียบนะคะ อยู่ในช่วงของความเงียบนะคะ อยู่ในช่วงของความเงียบ และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณระคะระแคง หรือว่า เอ๊ะ ทำไมเขาหายไป เขาเงียบไป เราคุยกันแล้วตกลง หรือ อ่า บางทีเขาเหมือนกับไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเขาเงียบหายไป มันเหมือนกับความรักของคุณไม่สมูท หรือว่ามันไม่ มันไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายของชาวราศีมังกรรู้สึกโล่งใจเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรความลับปกปิดคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ชาวราศีมังกร แต่สำหรับคุณพยายามที่จะใจเย็น พยายามมองให้มันลึกเข้าไปกว่านี้ ให้มันกว้างมากกว่านี้ พยายามคิดบวกอะนะคะ พยายามคิดจะ อืม พยายามนะ ฉันพยายามเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พยายามที่จะตามเธอทุกครั้ง พยายามที่จะต้องรอให้เธอพูดออกมานะคะ ใจของชาวราศีมังกรรู้สึก อืม เหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละ ไม่ฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาที่รู้สึกยึดอำนาจนะคะ เอาแต่ใจ The Tower มันพร้อมที่จะพังลงทุกเมื่อสำหรับชาวราศีมังกร แต่คุณพยายามที่จะยั้งใจตัวเองเอาไว้ให้ใจเย็น พยายามให้ยืดเยื้อเอาไว้นะคะ นิ่งเอาไว้ ไพ่ The Star คือไพ่แนะนำของคุณ ไพ่แนะนำในเรื่องของความรักว่าคุณพยายามมันมากเลย มันไม่ได้ง่ายนะคะ ที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจคุณหรือคุณเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง เขาอาจจะเป็นบุคลิกนิสัยอย่างนั้นหรือเปล่า หรือทำไมเขาเงียบ เป็นคนเงียบๆ แต่มารู้อีกทีก็เอ๊ะ จับได้ทุกทีเลยนะ อาจจะมีการสื่อสารกับคนอื่นนะคะ คุยกับคนอื่นแอบคุยอยู่หรือเปล่า เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของชาวราศีมังกร แต่คุณพยายามที่จะยื้อเอาไว้นะคะ พยายามที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พยายามที่จะใจเย็นที่สุด จริงๆแล้วมันสามารถพังได้ทุกเมื่อถ้าคุณวีดออกมานะคะ แต่คุณไม่ คุณพยายามที่จะเป็นอัศวินถ้วย พยายามอยู่ในรูปทรงดีๆ อยู่ในที่ที่ของคุณ และคุณพยายามที่จะ เอ่อ พยายามที่จะหาทางแก้ไขกับความไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ กับความรู้สึกสับสนในใจของตัวเอง ไพ่ The Star คือพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนนี้เป็นอัศวินเหรียญ คุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะตัดสินใจไปต่อดี หรือคุณจะ หยุดเพียงแค่นี้สำหรับชาวราศีมังกรที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะคะ ความรู้สึกของคุณคุณต้องการรักษาความรักความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะสานต่อเพื่อที่จะทำให้มันไปได้ไกลมากที่สุดอะแต่ว่าในใจของคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณเก็บมันไว้ คุณพยายามที่จะอดทนนะคะ กับสถานการณ์ช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรบางท่านที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ขอไพ่แนะนำตามใบไพ่ให้แนะนำว่าอย่างไรนะคะไพ่หกไม้เท้าขึ้นมา ไพ่สี่เหรียญ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นช่วงของการตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สำหรับชาวราศีมังกร คุณมีหกไม้เท้าคุณพยายามที่จะคุณสามารถที่จะตัดสินใจไปได้อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันสี่เหรียญคุณพยายามที่จะคุ้นคิดพยายามที่ยังแบบไม่กล้าตัดสินใจ มันกึ่งๆกลางๆระหว่างความสัมพันธ์กับ การตัดสินใจครั้งนี้นะคะ ในความรักของคุณครั้งนี้ ไพ่แนะนำอีกสองใบนะคะว่า ชาวราศีมังกรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ แน่นอนมีไพ่ Judgment เข้ามาแล้วนะคะ มันเหมือนยืดเยื้อ นะคะ มันเหมือนยืดเยื้อ ยังคงที่จะยื้อกันไว้อยู่ นะคะ ยังคงที่จะยื้อกันไว้อยู่รักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้อยู่ นะ นี่แหละค่ะ หนึ่ง เด็ก ถือไม้เท้านะคะ คือการเริ่มต้น เนี่ยจะไปจะไปก็ไม่กล้า ก็กลับมาคุยกันอีก มาดีกันอีก คือไม่กล้าเสียเขาหรือเปล่านะคะ ชาวราศีมังกร ไม่กล้าเสียเขาไปจากเราหรือเปล่า ยังไม่พร้อมกับตอนนี้หรือเปล่า กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่จะสิน ที่จะสูญเสียความรักไปหรือเปล่า มันเป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจ แล้วมันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับบางคู่นะคะ ที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ แล้วต่างคนอาจจะห่างหายกันไปหรือไม่ได้คุยกันหรือตัดสินใจเร็วพลันไปแล้วตัดสินใจโป๊ะนะคะ เลิกลาหรือว่าห่างกันไปสักพักก็มีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมาอยู่ เพราะมันยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามยื้อเอาไว้ พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรเองหรือฝ่ายตรงข้ามนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ยังพยายามจะยืดเยื้อต่อไปรักษาให้ยังคงอยู่นะคะ รู้สึกไม่พอใจแต่ก็พยายามที่จะยื้อรออดทนนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจและพยายามที่จะ มีการรีกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นไปได้ ถึงแม้เขาจะเป็นอย่างไร ให้โอกาสเขาสักหน่อย หรือเขาหายเงียบไปนะคะ ก็ให้โอกาสเขาสักหน่อย สำหรับ การตัดสินใจของเขานะ แล้วก็มีเกณฑ์กลับมา judgment แล้วก็ เด็กถือไม้เท้านะคะ มีการรีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ลองดูนะคะ ลองพิจารณาดู เอาละค่ะ เราเป็นการไม่เสียเวลาเราไปต่อชุดที่สองเลยนะคะ ชุดที่สองสำหรับคนโสดสำหรับคุณโสดมีห้าเหรียญ มีแฮงแมน มีเก้าดาบ มีเจ็ดไม้เท้าสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกร มีไพ่ห้าเหรียญ แล้วก็แฮงแมนด้วย แล้วก็มีเก้าดาบ แล้วก็มีแปดไม้เท้านะคะ ตำแหน่งของใจ และก็สถานการณ์ ถ้าคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียว แต่บางครั้งคุณก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่เก้าดาบอยู่ตำแหน่งเป้าหมายแล้วนะ คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ บางครั้งความรู้สึกของคุณยังลังเล ยังคิดถึงอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะตัดใจได้ ใจของคุณพยายามที่จะเหมือนให้กำลังใจตัวเองนะคะ เหมือนพยายามอยากจะไปข้างหน้า อีกใจหนึ่งก็พยายามคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ก็ยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืม ยังไม่ละทิ้งเขาไปเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่อะเอนออกมาในรูปแบบที่ว่าคนโสดของชาวราศีมังกรบางท่านต้องการการย้อนคืนกลับนะคะ สำหรับคนรักเก่าหรืออยู่ในช่วงของการลังเล ไพ่ชาริออตเป็นไพ่ของนักรบ ความรู้สึกของคุณพยายามเข้มแข็ง คุณมองภายนอกแล้วดูเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็ง ฉันอยู่ได้ ฉันเข้มแข็งมากเลยนะคะ ฉันไม่มีเธอ ฉันก็เอ่อสบายดีนะ แต่จริงๆแล้วนะคะ สองดาบมัน มันทำอะไรไม่ได้นะ มันเหมือนกับว่าฉันต้องเดินด้วยตัวของฉันเอง แต่ในขณะวูบนึงหรือใจนึงเนี่ย มันก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ กลางค่ำกลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอนในบางคืนนะคะ ก็อาจจะคิดถึงคนเก่า แต่ก็มีอยู่บ้างแหละ แต่ฉันก็พยายามทำตัวให้ อืม เข้มแข็งเดินหน้าต่อไป ฝ่ายตรงข้ามของคุณนะ เขาก็บางครั้งเขาอาจจะมีข้อดีของเขาอยู่ก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนตรงๆจริงจงจริงใจกับคุณมากพอสมควร แต่บางทีปัญหามันรุมเร้าเข้ามา ทำให้คนสองคนอาจจะมีเรื่องที่อยู่ดีก็หันหลังให้กันนะคะ อยู่คนละมุมเลยนะคะ ทำให้เราต้องห่างกันไปหรือเลิกรากันไป แต่ว่าความรู้สึกของชาวราศีมังกรคนโสดเองคุณยังคิดถึงอยู่นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคิดถึงอยู่ ยังไม่สามารถที่จะตัดใจได้นะ แต่พยายามทำตัวเองให้เข้มแข็ง พยายามตัวเองที่จะปกปิดความรู้สึกข้างในออกมานะคะ เจอแฟนเก่าก็ยังดูสึกฉัน ฉันรู้สึกดีนะ หรือไม่ก็แอบไปส่องเฟซเขาอยู่ หรือ อ่า อินสตาแกรม หรือข้อ ข้อมูลของเขานะคะ อยู่เลยนะ เพราะมีเด็กถือดาบเข้าไปตำแหน่ง คืออยากเดินไปข้างหน้าแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะดีกว่าเดิมไหม แต่เรื่องราวก็ยังไม่สามารถที่จะวางทิ้งลงไปได้สำหรับเรื่องราวของอดีต เขาอาจจะมีข้อดีนะ ชาวราศีมังกรอาจจะเจอคนที่ดี หรือเขาดีกับคุณทางใดทางหนึ่ง คือความจริงใจที่เขามีหรือเป็นฝ่ายชาวราศีมังกรเองที่คุณเดินออกมาหรือเปล่า ทำให้ทั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รักคุณอยู่หรือเปล่า เพราะว่าไพ่ของเขามีไพ่สองถ้วย มีความจริงใจอยู่นะคะ แล้วก็เขาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย หรือช่วงใดขณะหนึ่งเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ ตอนนี้เขาก็กลับมาคิดถึงความถูกต้อง เขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือไพ่โดยรวมนะคะ อย่า ตัดสินนะ อ่านการอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าบางท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ แต่สำหรับบางท่าน ไม่ตรงอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นแนวทาง สำหรับคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ใจอยากเดินหน้า แต่บางทีก็ยังปล่อยวางไม่ลงยังไม่ได้นะคะ พยายามเข้มแข็งอยู่ ไพ่แนะนำอย่างไรนะคะ ชุดนี้ ไพ่ของคุณมีอัศวิน ไม้เท้า ราชา ถ้วย ราชา ดาบ ไพ่สิบถ้วย ไพ่แห่งครอบครัว เดวิล สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่แนะนำบางทีเนี่ย บางอย่างนะคะ เราอาจจะ คนโสดเนี่ยบางครั้ง บางอย่างบางครั้งนะคะ คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ อาจจะมีความรักอยู่ในนั้นแหละนะคะ แต่ว่า คุณอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เขาเหมือนกับว่า The Devil เนี่ยมันเป็นความรู้สึก บางครั้งมัน มันเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า นะคะ อีกคนหนึ่งถือดาบ อีกคนหนึ่งถือถ้วย เราแตกต่างกันหรือเปล่า เราอยู่ด้วยกันแล้ว เราอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนกับว่า เอ่อ มันสวนทางกันหรือเปล่า ทำให้ นะคะ สำหรับคนโสดทำให้เราเลิกเลิกลากันไป จริงๆแล้วอาจจะเป็นด้วยว่า อัศวินถ้วยอาจจะเป็นอีกนิสัยหนึ่ง เออ ขอ ขออภัยค่ะ ราชาถ้วยอาจจะมีนิสัยอีกอย่างหนึ่ง เนาะ อาจจะใจดีมาก อะไรก็ได้ นะคะ จิตใจ โลกสวย จิตใจเมตตานะคะ หรือยังไงก็ได้ หรืออาจจะไม่ค่อยยังไม่ยึดติดอะไร แต่อีกฝ่ายเขาอาจจะ วางแผนวางแผนไว้แล้วนะคะ ทุกอย่างมันถูกฟิกไว้แล้ว จำกัดไว้แล้วนะคะ ทำให้เราเดิน ไปในเรื่องของความรักเนี่ย คนละเส้นทางกัน ไพ่เดวิลมันก็เลยสวนทาง ทำให้เราต้อง แยกทางกันไป จริงๆไพ่แนะนำว่าจริงๆนะคะ ก็คือว่าแต่ นะคะ คนโสดณตอนนี้ที่มีปัญหาเบื้องหลังอยู่ จริงๆแล้วถ้ามันหวนกลับไปได้ มันก็น่าจะเป็น มันก็น่าที่จะหวนกลับไปได้อยู่นะคะ เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังมีความคิดถึงอยู่ และอีกฝ่ายหนึ่งเขาบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะผิดพลาดร้ายแรงนะ อาจจะเป็นความไม่เข้าใจ หรือถ้าเราปรับมาคุยกันได้ ก็น่าจะกลับมา แต่ว่ามันเมื่อมันปรับไม่ได้แล้วจริงๆ มันก็ต้องปล่อยไป ตามเส้นทางนั้น ตามเส้นทางใครทางมัน อันนั้นก็ตาม นะคะ ตาม ตาม ตามแต่ละคนนะเนาะ ตามความคิดของแต่ละคนในการตัดสินใจนะคะ แต่จริงๆแล้วไพ่ของแม่หมอชุดนี้คือคนโสดถ้าหวนกลับคืนไปได้ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร หรือเราสามารถที่จะมาจูนและปรับ สมดุลกันได้มา ถ้าเรายังรักกันนะคะ ความสัมพันธ์น่าจะไปต่อได้ เพราะว่ามีไพ่แปดไม้เท้าฝ่ายชาวราศีมังกรเองอยากจะกลับมาก็ได้นะคะ อยากจะหวนคืนกลับมา และอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มี สองถ้วยนะคะ คือความจริงใจและความถูกต้อง ลองพิจารณาดูนะคะ คนโสด ชุดนี้นะคะ ต่อไปเราไปต่อละกันนะคะ เป็นการไม่เสียเวลาไปต่อเลย เราชุดที่สามเป็นชุดคนที่กำลังคบหาคุยกันอยู่ คนที่กำลังคบหาคุยกันอยู่นะคะ แม่หมอจะแบ่งไพ่ออกเป็นสองชุด ชุดเขาชุดเรานะคะ แม่หมอแบ่งไพ่ออกเป็นสองชุด ชุดด้านล่างนะคะ แม่หมอจำกัดไว้ว่าเป็นชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนชุดข้างบนเป็นคนที่กำลังคบคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นแค่คนคุยหรือมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน หรือกำลังดูดูกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่กำลังคุยกับชาวราศีมังกรเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ณตอนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ คุณมีความรู้สึกว่า การคุยกันน่ะ เหมือน ชาวราศีมังกรมีไพ่เดทแล้วก็ไพ่เดอะมูน คุณรู้สึกปัจจุบันเนี้ยคุณรู้สึกว่าการคุยกันอยู่เนี่ยมันไม่พึงพอใจกับคุณเท่าไหร่ นะคะ ไม่ค่อยพึงพอใจกับเจ้าชะตาเท่าไหร่นัก เจ้าชะตาราศีมังกรนะคะ ไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นัก มีไพ่เดอะซันแล้วก็เทมเพอเรนซ์ เมื่อก่อนหน้านี้คุณโอเคกับเขานะ คุณมีความรู้สึกที่ดีกับเขา แต่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกเป็นเดทแล้วก็เป็นเดอะมูน มีเรื่องอะไรที่ขัดใจคุณอยู่หรือเปล่า นะคะ มีอะไรที่ขัดใจคุณอยู่หรือเปล่า คุณกำลังหาคำตอบกับความสัมพันธ์นี้ นะ เรามาดูนะคะว่าอีกฝ่ายเขาคิดอย่างไรกับคุณ อีกฝ่ายเขามีเก้าเหรียญ มีเก้าไม้เท้า เขาก็ค่อนข้างเป็นตัวเองอยู่พอสมควร มีความ พึงพอใจในตัวเองนะคะ มีอิสระ มีความสมบูรณ์ มีความสุข แต่ว่าเขาก็กำลังคิดกับคุณว่า ฉันจะไปต่อดีไหม ทั้งๆที่มีไพ่ หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ในตำแหน่งของเขา เหมือนเขาชอบคุณค่ะ นะคะ เขาชอบคุณ แต่เขาไม่รู้จะสานต่อไปมากกว่านี้ได้อย่างไร มันมีห้าไม้เท้า แล้วก็ไพ่หกถ้วย คือเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะ เก้า เก้าเหรียญนะคะ เป็นปกติอยู่แล้วที่เขาบางทีเขาความเอาแต่ใจ ความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะ หรือความคิดส่วนตัวของเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองสูงมากเลยนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็มีความ ห่วงใย นู่นนี่นั่นช่วยเหลือนะคะ ให้กับคุณ แต่ผ่านวันเวลาผ่านไป ตอนแรกคุณก็โอเคนะ ความสัมพันธ์นี้มันก็โอเคนะ เขา เขาพยายามหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้เรานะคะ บางท่านอาจจะรักต่างวัย เขาเอ่อมีความหยิบยื่นความดีๆให้กับเรานะคะ แต่คราวนี้ผ่านไปอาจจะเป็นด้วยความคิดเห็น นะคะ เป็นไพ่เดทแล้วก็ไพ่เดอะมูนทำให้ชาวราศีมังกร รู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นัก จะต่อจะสานต่อไปก็คบได้นะคะ กำลังดูดูกันอยู่คบคบอยู่ แต่ก็ไม่ได้เลิกลา ก็ดูดูแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจกับความสัมพันธ์นี้แล้ว อยากจะวางตัวละ แต่ก็วางไม่ได้ แล้ววันหนึ่งนะคะ ชาวราศีมังกรคุณจะได้คำตอบด้วยตัวของคุณเอง ซึ่งนะคะ คนที่กำลังคบหาคุยกันอยู่กับชาวราศีมังกร ก็มีความรู้สึกห่วงใยดูแลเทคแคร์เอาใจใส่ดีเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างจะจำกัดนะคะ อาจจะมีความคิดที่ต่างต่างกัน หรือความวุ่นวายนะคะ มาให้นะ ทำให้ เอ่อ เขาเนี่ย รอเวลานะคะ เขากำลังรอเวลาว่า จะลงเอยอย่างไร ซึ่งชาวราศีมังกรเริ่มจะถอยห่างแล้ว นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แปดไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เมจิเชียนด้วย อืม ไพ่ออกมาดีนะคะ แต่กลาย มีห้าเหรียญ The World สามถ้วย สามถ้วยนะคะ อืม แปดไม้เท้า Magician นะคะ ความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ คบคุยกันอยู่อีกฝ่ายเป็นก็ดูแล take care ดี อีกฝ่ายก็โอเคใช่เธอแน่นอนนะ ต่างคนต่างคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วยาวนานพอสมควร เริ่มรู้สึกไม่ค่อยไหว อีกฝ่ายหนึ่งตื้อ อีกฝ่ายหนึ่งเดินหนี เอาแล้วสินะคะ คราวนี้เป็นไพ่ The World The World คือสิ้นสุดจบลง และก็เป็นสามถ้วย สามถ้วยมันเหมือนกับ มันทำให้ต่างคนสามถ้วยคือความสุขเนาะ ชาวราศีมังกรอาจจะ มีความสุขนะที่ เราได้หยุดเพียงแค่นี้ อ่า ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นหมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณหมายความว่าความคิดที่แตกต่างกันมากกว่านะคะ เพราะมีไพ่ห้าไม้เท้าและก็ไพ่เก้าไม้เท้าอยู่ตำแหน่งของเขา เขาค่อนข้างที่จะคิดหนักและก็วุ่นวาย เก้าลบ ห้าก็เป็นห้าอยู่ดี มันวุ่นวายค่ะ ตัวเขามันวุ่นวายแบบว่า เออ ดูแลคุณดี take care ดี นู่นนี่นั่นเอาไหม แต่มีความวุ่นวายอยู่ในนั้น คือไม่พึงพอใจกับตัวเจ้าชะตาราศีมังกรเท่าไหร่ ราศีมังกรรู้สึกตอนแรกก็ใช่เธอแหละ แต่กลายเป็นไพ่ Death และก็ไพ่ The Moon เก็บความรู้สึกในใจ เฮ้ย มันไม่ใช่นะ จะคายก็คายไม่ได้ จะไปต่อก็ จะไปต่อได้ยาก อ่ะ สรุปแล้วหาคำตอบโดยการที่จะ ฉันเป็นฝ่ายที่ต้อง ตัดสินใจออกเดิน อ่า เดินออกมาจะดีกว่าไหมนะคะ สำหรับชาวราศีมังกร ถอยมานะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รอโชคชะตาว่าเราจะหวนกลับมาคุยกันได้อีกไหมนะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายน การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปเท่านั้นนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นบันเทิงพร้อมกับแม่หมอเนาะ โอเคนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ